เปิดดวงเสริมการเงินสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภเป็นชาวราศีที่เกี่ยวข้องกับการเงินมากที่สุดค่ะ เพราะว่าราศีพฤษภอยู่ในภพการเงินของโลก ฉะนั้นคนที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ จะค่อนข้างเป็นคนที่ชอบใช้เงินเป็นอย่างยิ่ง ชอบการเงินเป็นอย่างยิ่ง ชอบเก็บชอบใช้การเงินสะพัดค่ะ และถ้าหากว่าใครที่มีลัคนานะคะ ในราศีพฤษภด้วยแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ขี้งกเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นคนที่ทำอะไรจะคิดแล้วคิดอีกชอบเก็บเล็กผสมน้อย มีความสุขกับการใช้เงิน มีความสุขกับการเก็บเงินค่ะ แต่ว่าราศีพฤษภค่ะภพการเงินของราศีพฤษภมีราศีเมถุนเข้ามาอยู่ในภพการเงินนั่นหมายความว่าดาวพุธจึงมีกำลังมากในราศีพฤษภในเรื่องเงิน นั่นหมายความว่าคนที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ มักจะต้องเป็นคนที่คอยช่วยเหลือให้คนอื่นนั้นยืมเงินตลอดเวลาค่ะเวลาเรามีเนี่ยไม่ได้ค่ะ คนอื่นจะรู้อยู่ตลอด แล้วเราก็เป็นคนที่มักจะช่วยคนอื่นอยู่เสมอๆนะคะ แต่ก็จะมีอีกคนอีกประเภทหนึ่งค่ะ ที่เกิดราศีพฤษภเป็นคนที่ขี้งกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกว่าคุณจะเป็นคนที่ให้ หรือว่าจะเป็นคนที่ไม่ให้นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณมีเมื่อไหร่แล้วเราก็มักจะต้องมีคนมาขอหยิบยืมเป็นประจำค่ะ บางครั้งบางทีก็ได้คืนบ้างไม่ได้คืนบ้าง สุดท้ายค่ะ การที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยความที่เป็นคนราศีพฤษภการเงินจะค่อนข้างสะพัดเป็นอย่างดีการทำธุรกิจการค้าเนี่ยจะมีความคล่องตัวมากๆค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ดาวการเงินของคุณเสียหายแล้วก็การกระทำที่เราเคยทำมาส่งผลวิบากกรรมมาถึงในปัจจุบันทำให้ดาวการเงินของคุณมีปัญหา นั่นจะทำให้เวลาที่ใครยืมเงินเราไปแล้วเนี่ยเราก็มักจะไม่ได้คืน จะถูกโกงจากหุ้นส่วนทำการค้าการขายอะไรก็จะติดขัดค่ะ เพราะว่าไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรกฉะนั้นตรงนี้ค่ะจะมีวิธีเสริมดวงยังไงที่จะทำให้การเงินของชาวราศีพฤษภดีขึ้น ณัฏฐ์มีวิธีทางแก้ไขกับเพื่อนๆค่ะ นั่นคือข้อที่1ค่ะ ชาวราศีพฤษภจะต้องมีสัจจะจะต้องทำตามที่สัญญาเอาไว้ให้ได้นะคะ ถ้าหากว่าเรารับปากอะไรใครเอาไว้ จะต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ อย่าผิดสัจจะ อย่าผิดคำสัญญาเด็ดขาด ข้อที่2 คุณจะต้องมีความซื่อตรง ซื่อสัตย์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ในการทำธุรกิจทำการค้า หรือแม้กระทั่งการที่เรามีปฏิสัมพันธ์มี connection กับหุ้นส่วนกับคู่ค้าของเราค่ะ ตรงนี้จะสามารถที่จะเพิ่มเครดิตให้กับคุณได้ค่ะ ข้อที่3ค่ะ เราไม่ควรนำสิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตนเองค่ะอะไรที่ไม่ใช่ของของเราเราก็อย่าไปอยากได้นะคะ เพราะว่านี่จะส่งผลให้วิบากกรรมของคุณนั้นส่งผลมาถึงตัวคุณได้ค่ะ และข้อที่4 เราไม่ขโมยของของใครค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าชาวราศีพฤษภมีการเงินที่สะพัดเรื่องของการเงินเรื่องของการใช้สอยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ บางครั้งบางทีเราอาจจะเผลอเลออาจจะหยิบยืมไปอาจจะเอาของคนอื่นมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจแล้วเราลืมคืนก็ได้นะคะ ฉะนั้นตรงนี้อยากให้ระวังค่ะ จะได้ไม่เสริมในเรื่องของอกุศลกรรมที่เราเคยทำมา ฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ณัฏฐ์อยากจะเน้นย้ำเอาไว้ให้มากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภข้อต่อไปค่ะ หากเรา ได้รับความช่วยเหลือจากใครนะคะ อย่าลืมบุญคุณของคนที่เขาช่วยเราค่ะ ในยามที่เรามีความลำบาก ในยามที่เราเดือดร้อน ใครที่เขาช่วยเรา ใครที่เขาให้โอกาสเรานะคะกลับไปตอบแทนเมื่อวันที่คุณแข็งแรงแล้วคุณประสบความสำเร็จค่ะ สิ่งนี้จะทำให้คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นในเรื่องของการเงินค่ะ และสุดท้ายหากใครที่มีความเคารพ มีความศรัทธา และมีความเชื่อมั่นว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ ณัฏฐ์แนะนำว่าให้ไหว้พรหมเทวดาประจำดาวพระเคราะห์ที่ดูแลรักษาดาวพุธค่ะ เพราะว่าดาวพุธเป็นดาวที่คุมในเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภ ฉะนั้นหากเรามีความเคารพ มีความเชื่อมั่น มีความศรัทธา เราสวดมนต์ให้กับท่าน ท่านก็จะเมตตาสงเคราะห์ค่ะเราสวดด้วยหัวใจของความกตัญญูกตเวที ก็ไม่ต่างอะไรจากที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนที่เรามีให้ท่าน ท่านก็จะเมตตาเราค่ะ ส่วนในเรื่องของบทคาถาเดี๋ยวนะจะขึ้นเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ให้สวดวันละ 17 จบค่ะ เพื่อที่เราจะได้เสริมความคล่องตัวทางด้านการเงินนะคะ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดคอมเมนต์แชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรัก แต่ถ้าหากว่าใครจำไม่ได้ว่าต้องทำอะไรบ้าง ก็เซฟเอาไว้นะคะ เพราะว่าถ้าชีวิตคุณดีแล้วแล้วก็คุณจะสามารถทำประโยชน์ให้กับคนได้อีกมากมาย ที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ